สวัสดีครับน้องพรพบกับ พูดผิดเลยอะเอาใหม่ลวน สวัสดีครับน้องทุกคนพบกับพี่แสตมป์นะครับมาช่องสแตมป์แบน Channel นะฮะวันนี้พี่ก็มาอยู่ร้านน้องพิมพ์นะฮะเห็นปะเออขายของอยู่ขายน้องน้องขายดีนะฮะน้องขายดีวันนี้ก็ได้รับเกียรติพิเศษมากๆเลยฮะจากน้องพิมพ์นะให้มาเที่ยวร้านน้องพิมพ์นะเพิ่งมาครั้งแรกฮะตอนแรกพี่จะกลับหอแล้วน้องพิมพ์ทักมาพอดีว่าพี่แตมมาเที่ยวร้านหนูหน่อยพี่ก็เลยแบบขึ้น บี เอส มาเลยนะจ๊ะน้องได้ชัดก่อนทักทาย
สวัสดีค่ะ
เย่โอเคฮะก็เดี๋ยวพี่จะพาทัวร์ร้านน้องพิมพ์ Heart for Kids อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่าว่าร้านน้องพิมพ์มีอะไรกันบ้างนะฮะเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเนาะ อืมน่ารักมากเลยอ่ะเรียกว่าอะไรสกุชชี่เด็ดของชิ้นหนึ่งนะฮะกับสกุชชี่ของน้องเฟย์ใช่โคตรควายน้องโคตรควาย มันเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อนอ่านก่อนส้มโอส้มโอไทยด้วยนะจ๊ะถ้ามันใหญ่ใหญ่จริงเนาะพิมพ์น้องเฟย์พี่ขออันนึงนะขอฟรีนะดูคลิปนี้แล้วขอฟรีนะกินแบบ มันกลิ่นอะไรน้องพิมพ์มะนาวเหรอ ส้มโอเหรอ อ๋ออืมไม่ค่อยคุ้นกลิ่นโอเคจบไปฮะก็กลิ่นส้มๆมาน้องกลิ่นอันเนี้ยขอแอบบีบนะฮะ อ๋อ
ไม่ต้องมา spoil แล้ว
เฮ้ย slow มากๆจริงๆเฮ้ยแต่วันนี้พี่ชอบกล้องน้องพิมพ์มากเลยอ่ะจริงๆต้องไปซื้อแล้วนะฮะต้องไปซื้อรุ่นนี้อ๋อเธอนี่คืออุนจิมีสีอะไรมากอันนี้เราสั่งน้องเฟย์ไปแล้วนะเดี๋ยวรอน้องเฟย์ส่งมาเราจะรีวิวนะฮะอันนี้เรามาดูจากร้านน้องพิมพ์ก่อนละกันขอจิ้มหน่อยนะฮะ ขอจิ้มหน่อยนะฮะ พี่คิดว่าพี่อยากสะสมสกุชชี่ตัวเล็กๆนะน่ารักอ่ะคิตตี้เฮ้ยนี่มันเนียนโกะนี่หว่าเดี๋ยวเรามาดูน้องพิมพ์ขายของกันนะฮะคือนางชำนาญมากนะเจอมา ขายมานานนี่
เฮ้ยเขาเก่ง
ยำโลนี่น่ารักอ่ะเฮ้ยมันใหญ่โคตรควายเลยอ่ะน้องอันนี้ของแบรนด์อะไรน้องพิมพ์
มันเป็นแบรนด์ของจีนนะคะ
ฟโลปะ
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยอืม โอเค ตอนนี้เราก็ขอยึดล็อกของแลน้องน้องพิมพ์กันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละชิ้นกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เฮ้ยเยอะจริงๆ พี่เห็นแล้วพี่ยังตกใจเลย ชิ้นนี้เมื่อกี้พี่ก็โชว์ไปแล้วเป็น แมวน้ำไอบูมนะคะ รุ่นเก่า ราคาก็ไม่ <laughs> นี่ก็จะเป็น อุ้ยแมวน้ำเหมือนกันเนาะ แมวน้ำคุณปู่บูมนะฮะ อ่านจากป้ายที่ติดนะคุณปู่บูมนะฮะ
ใช่ใช่
เออ น่าจะมีคน
ความจริงตัวนั้นมันเป็นตัววอลลัสนะแต่ว่าเขาก็อยู่ในตระกูลเดียวกันใช่
อ๋อ นี่เป็นรุ่นจัมโบ้มากเลยเนาะ แมวน้ำทองบลูมนะฮะ ราคาไม่ติดไว้ด้วย
ตอนนี้สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
อืมสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนะฮะเก็บไว้ก่อนมือสั่น ลวงลวงลวงว้า น่ารักอะดูดิมันมันมีสองตัวมาคิตตี้รุ่นยืนของน้องพิมพ์อะน้องก็ไอบูมนะฮะ
ใช่ แต่ว่ามันอยู่ในเครืออาโอยาม่า
อ๋อโอยามาอ๋อที่ทำเค้กไอบูมอะนะ
ใช่ เป็นเมลอนเก่าแก่แบบแก่มากแบบที่สุด
เมลอน อืม อุ้ย เห็นราคาแล้วอยากวาง เมลอนไอบลูมนะน้องเมลอนไอบลูมรุ่นเก่าแก่มากน้องพิมพ์บอกมานะคือแบบเฮ้ยสวยอะแต่มันสวยเนาะ
ใช่งานมันสวยนะคะ
เออ เมลอนเรดนะฮะรุ่นนี้ใครรู้จักก็คอมเมนต์บอกพี่ละกันไอติมก่อนด้วยไอติมก่อนนะฮะไอติม ไอติมเฮ้ยของอะไรอะไอบูมเหมือนกันเฮ้ยทำไมแบรนด์นี้ของแพงนะฮะนี่เป็นไอติมของไอบลูมนะฮะรุ่นก็คงเก่ามากๆ
ของไอบูม
เก่าตามราคานะน้อง เห็ดนะเห็ดไอบูมนี่ มีใครรู้จักปะ
ไม่ค่อยมีเนาะ
อืมแต่เห็ดก็ไม่ค่อยเห็นมีคนรีวิวเท่าไหร่เนาะเห็ดอ่ะเออบูมไอบูมนะอุ้ยนุ่มมากอ่ะ
สโลมากตัวเนี้ย
สโลมากเหรอเอาข้างนอกถุงแล้วกัน เออได้ได้ให้ได้ให้มันได้ให้
นี่อันนี้เป็นเมลอนไอบลูมนะคะเป็นรุ่นสอง
สองเออ
ใช่
ดำอันนี้พี่ก็ไม่เคยเห็นนะแมวน้ำดำ
อันนี้แรอันนี้แรแร
อันนี้แรงเฮ้ยชอบกล้องว่ะ
มันโฟกัสเจ๋ง
เออมันเจ๋งชอบกล้องว่ะเออตอนนี้ร้านน้องพิมพ์คนเยอะทั้งวันเลยนะเนี่ยมันใหญ่แบบใหญ่โคตรๆเลยนะ เขาบีบทั้งอัน ได้ฮะแล้วได้แล้วก็บีบไป อ๋อ โอเคฮะแล้วก็มาถึงช่วงที่น้องรอคอยนะก็เป็นช่วงที่พี่พิมพ์นะครับพี่พิมพ์ร้าน Heart for Kids นะครับก็แบบพี่บอกว่าพี่แกบอกว่าอยากแจกรางวัลน้องๆอ่ะก็เลยฝากของแจกมาให้พี่หนึ่งชิ้นนะก็คือนี่เลยเป็น Italian Bed ของชวานะครับนี่เป็นสีใหม่เลยผมใครอยากได้นะก็ฟังคำถามดีๆนะครับคำถามนะฮะก็พี่ก็จะถามว่าร้านของพี่พิมพ์ร้าน Heart for Kids นะครับอยู่ที่ห้างอะไรนะครับแล้วก็อยู่ที่ชั้นอะไรนะสามารถคอมเมนต์ลงใต้ YouTube ได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสุ่มมาหนึ่งคนนะครับเพื่อรับ Italian Bed mini ของชวานะที่พี่พิมพ์พิมพ์โอ้พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ฝากมาแจกนะฮะน้องใครอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับคำถามพี่ก็บอกไปแล้วนะสำหรับกิจกรรมนะฮะสามารถเล่นได้จนถึง subscribe นะครับถ้าพี่ subscribe ถึง สามหมื่นห้าพัน คนเมื่อไหร่จะปิดกิจกรรมแล้วก็จะประกาศผลนะครับยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกันนะโอเคครับผมก็วันนี้พี่ก็พามาเที่ยวร้านน้องพิมพ์นะครับร้าน Heart for Kids เนาะที่ซีคอนสแควร์
ศรีนครินทร์ชั้นสองนะคะ
ดินชั้นสองเออเออตอนแรกบอกให้น้องฝากร้านโอเคไม่เป็นไรให้ฝากอีกรอบนะคะก็
เออ โอเคร้านพิมพ์นะคะ ชื่อร้าน Heart for Kids เป็นร้านขายสกุชชี่นะ อยู่ห้างซีคอนศรีนครินทร์ชั้นสองนะคะ อยู่เยื้องๆกับร้านในอิน
อ๋อใช่ก็คือถ้าน้องๆคนไหนมาครั้งแรกจะกรี๊ดมากพี่ยังกรี๊ดเลยนะแบบโอ้โหแม่เจ้าเยอะอะไรขนาดนี้นะฮะก็เป็นว่าสุดท้ายนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากกด subscribe ช่องแตนด้วยแล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe ช่องน้องพิมพ์ด้วยนะ
ค่ะช่อง พี เอ็น นะคะ P E E E N โอเคค่ะ
อ่า โอเคเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ด้านล่างละกันเผื่อใครหาไม่เจอเนาะในสำหรับวันนี้ก็พี่กับพี่พิมพ์ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับ